สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เช้าวันเสาร์นะคะ 6 โมงเช้าอากาศที่เซี่ยงไฮ้ก็ประมาณ 3 องศานะคะ หนาวๆแบบนี้เราออกมาข้างนอกเพื่อซื้ออาหารเช้านะคะ เป็นอาหารเช้าที่เรากับสามีคนอเมริกาเนี่ยชอบทานมาก มันคือเจียนปิ่งนะคะ หรือว่าสามีเรียกว่า Chinese Pancake ค่ะ มันต้องกินทุกเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ถ้าใครมาจีนบ่อยๆอ่ะจะต้องเคยเห็นแน่ๆเลย มันเป็นหนึ่งในสตรีทฟู้ดที่แทบจะมีทุกที่นะคะ เดี๋ยวถ้าทุกคนเห็นก็จะรู้มันคืออะไร มันคล้ายๆเครปเนาะ แต่ว่ามันเป็นไส้เค็มนะ มันไม่ใช่ไส้หวาน ถ้าเราไปซื้อเราจะชอบเพิ่มไส้กรอกหรือไม่ก็เพิ่มล่าเถียวเข้าไปนะคะ รสชาติมันก็จะอร่อยมากขึ้น นี่ คุณป้าร้านนี้เนี่ยเราซื้อเป็นประจำซื้อมาเกือบ3 ปีแล้วค่ะ เขาขายอยู่หน้าคอมพาวด์ที่เราอาศัยอยู่นะคะ นี่ที่เห็นหม้ออาจจะแบบว่าไม่ค่อยสะอาดแต่ที่จริงเนี่ย เพราะว่าป้าแกขายดีนะคะ ไม่มีเวลาทำความสะอาดค่ะ อารมณ์อาหารไทยนั่นเองนะคะ นี่เขาก็จะหมุนวนไปแบบนี้นะคะ นี่เราชอบทานมาก แป้งเขาก็จะกรอบๆนะคะ ยังคิดกับสามีเลยว่าถ้าย้ายกลับไปอเมริกาเนี่ยจะซื้อสูตรป้าเขานะคะ เอาไปขายค่ะ เราเห็นบางวันอะคนฝรั่งอะทุกคนต่อแถวยาวมากเพื่อซื้อของเขาอะแล้วฝรั่งบางคนอะเขาก็จะเอาชีสจากที่บ้านเราไม่รู้ว่าคือชีสอะไรนะคะ หย่อนลงไปตรงเนี้ยแบบมันก็ดูเป็นเบรคฟาสต์แบบฝรั่งได้นะเราชอบคิดว่ามันเป็นอาหารที่เอเชียกิน ต่างชาติเขาก็ชอบเหมือนกัน นี่ซอสเขาจะเป็นซอสหวานๆที่เด็ดอยู่ที่พริกค่ะ พริกนี่นะคะ ไม่เผ็ดเลย แต่ว่าจะเค็มแทน มีครั้งหนึ่งอะเราคนไทยเนาะ เราก็อยากกินเผ็ดๆอะทุกคน เราก็เลยให้ป้าเขาใส่พริกเยอะๆ ปรากฏว่าเค็มค่ะ เค็มมาก พริกเขาน่าจะเป็นออกแนวแบบหอมพริกเค็มอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ อันนี้ป้าเขาทำของสามีเราก่อนนะคะ นางชอบเพิ่มฮอทดอกเข้าไป นี่ แล้วก็ทำคล้ายๆเครปอะทุกคน แต่ว่าวิธีเขาม้วนอะมันจะไม่ค่อยเหมือนเครปที่บ้านเรานะคะนี่เราชอบดูป้าเขาทำ ต้องมาซื้อเช้าๆนะคะ ไม่งั้นแถวจะยาว ไม่อยากต่อแถวเนี่ย สูตรนี้ต้องมาซื้อที่ป้าเขาแล้วนะคะ ป้าเขาก็จะหาอะไรกรอบๆมาทับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้ดู นี่ตัวนี้เราชอบมาก มันครันชี่อะทุกคน กรอบๆ แล้วก็จะพับ นี่ทรงพับก็ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่พับเหมือนเครปบ้านเรา แต่เป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็หั่นเป็น2ท่อน ถ้าใครกินน้อยแล้วว่า2คนน่ะกินคนละครึ่งได้ แต่ว่าเรากินเยอะ อันนี้เป็นหน้าตาของเรา อยู่ที่ประมาณ9 หยวนนะคะ หรือประมาณ45 บาท ซึ่งถือว่าถูกมากเลยนะ อร่อยมาก ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย